สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขไปดูสารเลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะครับก็คือกลุ่มเลข 9619 นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าสรรสร้างให้สำเร็จจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะสามารถกลับไปชมย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้ก็จะมีคู่ 6996 1661 แล้วก็ 1991 นะครับหรือใครอยากจะชมแบบรีวิว3ตัวก็มีนะกลุ่มนี้มีทั้ง2คู่เลยก็คือกลุ่ม 619916 แล้วก็ 169961 นะครับเลขคู่กับเลข3ตัวรีวิวแบบภาพรวมนะครับ เลขคู่เนี่ยอาจจะพูดแบบ เรื่องทั่วไปนะครับภาพรวมกว้างๆส่วนเลข3ตัวเนี่ย บางกลุ่มนะก็จะรีวิวแบบหน้ากลางท้ายนะครับแต่ว่าไม่สามารถสลับตำแหน่งอะไรกันได้นะครับแต่ว่าพูดกลางๆรวมๆนะแต่ถ้าจะฟิกตำแหน่งเรามาที่กลุ่มนี้กันนะครับ 9619 สรรสร้างให้สำเร็จนะครับแต่ว่าที่ครูเอกชอบเนี่ยกลับไม่ใช่ ด้านหลังนะ ครูเอกชอบกลุ่มนี้ที่อยู่ด้านหน้าเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มี19มาแล้วในเรื่องของบุคลิกบางคนกลัวมากที่มี19เนี่ยอยู่แถวด้านหน้าหรือบุคลิกที่เกี่ยวกับความมั่นใจอะไรพวกเนี้ยก็แน่นอนขอพูดถึง4ตัวหน้าก่อนนะครับ คนเปิดท้ายเป็น96นะเห็นมาก็ท่าทางก็เขามีความเป็นเอกลักษณ์คือ ลูกศิษย์หลายคนถามว่าถ้าเปิดมาเป็นเลข9เลยเนี่ย ท่าทางหน้าตาบุคลิกเนี่ยจะประมาณไหนสำหรับผมนะผมมองแบบนี้คือความ9เนี่ยพื้นฐานของเลขนี้ก็คือความแตกต่างแปลกตาไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็จะมองแบบนั้นไปเลย คือเหมือนกับว่าหน้าคนนี้ มันจะมีจะบอกว่าสวยหล่อไหมมันก็ต้องดูเลขอื่นประกอบแต่ถ้าถามว่าเฉพาะเลข9เลขเดียวเนี่ยมันก็จะหมายถึงคนที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เห็นแล้วปุ๊บจะจำได้เนี่ยสไตล์แบบนี้เหมือนเวลาที่เราพูดถึงใครคนใดคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่า หน้าตาประมาณไหน แล้วใช้คำพูดที่มันแบบสื่อได้เช่น คนเนี้ยตาเล็ก ตาเล็กๆจนแบบเห็นปุ๊บหาคนที่ คือถ้าเรามองไปนะถ้าจะหาคนชื่อ A เนี่ยเอามองง่ายๆเลยตาเล็กที่สุดในกลุ่มนั่นคือคนนั่นคือชื่อ A นึกภาพเขาจะมีเอกลักษณ์ที่สามารถคนเนี่ยจับได้ว่าเป็นคนยังไงแต่คราวนี้กลุ่มนี้มันเป็น9 นึกออกใช่ไหมนอกจากจะเป็นเอกลักษณ์แล้วยังแต่งตัวดีแต่งตัวดีสะอาดสะอ้านนะครับเลยกลายเป็นดึงดูดไปด้วย นี่แหละแล้วไม่พอนะทีเด็ด ตำแหน่งต่อมาก็จะเป็นเลขหนึ่งอีกทำให้ทั้งดูดีทั้งดูสะอาดทั้งดูมั่นใจในความแบบ เป็นตัวเอง สำหรับเนี้ยสำหรับผมนะถ้าเรามองเห็นแวบแรกเนี่ยยังไงเราก็ต้องหันไปมองทั้งดูดีด้วยทั้งมีความเป็นตัวเองด้วย นึกออกไหมนั่นแหละยังไงก็ต้องหันไปมอง แต่คราวนี้มันจะมีความเป็นเลข9ในเอกลักษณ์ก็คือความเป็น เขาเรียกว่าอะไรความไม่เหมือนใครความมั่นใจในตัวเองอ่ะก็เป็นแบบสวยมั่นหล่อมั่นอย่างเงี้ย เดินเชิดๆหน่อยนี่มีทางแบบน่า จะบอกว่าหน้านิ่งขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่นิ่งแบบมันไม่ได้นิ่งแบบหน้ากลัวนึกออกไหมหน้าเขาจะแบบว่า แพทเหมือนเราเวลาเราดูนิตยสารหรือดู เพจแฟชั่นแล้วก็อะไรพวกเนี้ย เหมือนกับแบบน้องก็จะน้องมองน้องหรือผู้ชาย หรือว่าผู้หญิงที่เขาอยู่ในแคตตาล็อกอะในรูปภาพอะก็จะเหมือนมองผ่านๆเวลาช่างกล้องให้เวลาจะถ่ายรูปก็ต้องมองมา น่าจะประมาณนั้น นึกออกใช่ไหมหน้าก็จะแบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองทำหน้าแบบนี้ทำหน้าแบบนี้ นึกออกไหมประมาณนั้นอะ มันไม่ใช่หน้านิ่งแบบดุอะมันเป็นหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันดู มั่นใจในตัวเองอะเต็มไปด้วยความมั่นใจหน้าตาแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจซึ่งถามว่าส่วนตัวหวยชอบนะ มีความเป็นตัวเองเนี่ยมีจุดน่าสนใจแต่งตัวดีสะอาดสะอาดแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองประมาณนั้น ซึ่งแล้วแต่คนชอบนะแต่บางคนก็ไม่ชอบสายมั่นไงสายความแบบ แต่งอะไรก็จะแบบเอ้ยต้องดูดีต้องอะไรตลอดบางคนก็จะดูหมั่นไส้ผมจะดูดีไปไหนจริงๆมันเหมือน ชม <laughs> คำตำหนิแต่แฝงด้วยคำชมมันนึกออกไหมประมาณนั้นอ่ะถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้นะโอเคด้านหน้านี่ตอบโจทย์ ซึ่งมันได้หลายๆอย่างในทั้งงานบริการก็ได้นะครับหรือว่างานราชการเพราะมีความมั่นใจไงความมั่นใจมันทำให้ ส่วนตัวมองว่ามันก็เหมือนมีความน่าเชื่อถือด้วยเพราะสมมุติว่าเราจะไปขายอะไรแล้วมีความมั่นใจในสิ่งที่เราจะขายอะไรเงี้ย มันก็ดูมีความน่าเชื่อถือ ด้วยได้หลายๆงานครับได้หมดเลย ซึ่งข้อดีคือมันแต่งตัวดีไง งานอะไรก็ได้แต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะเหมือนหน้าตาดีแล้วโลกจะใจดีกับเราประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังคุยก็ชอบเลยเพราะว่าเป็นที่มาของชื่อว่าสรรสร้างให้สำเร็จแน่นอนครับเรามาพูดไล่เรียงกันเลยตั้งแต่ตัวท้ายสุดนะครับเลข9จุดเด่นของคนเลข9เนี่ยนะครับตัวตนเป็นคนรักอิสระสันโดษนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้ลางสังหรณ์ในการตัดสินใจได้เก่ง คือเขาชอบมองหาทางออกอะอะไรเป็นไม่ได้เขาทำหมดอะ แต่ข้อด้อยก็คือเขาก็เลือกทำอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนึกออกไหมทำให้คนเลข9ส่วนใหญ่แล้วก็ดูแปลกดูแตกต่าง บางคนใช้คำคือถามว่ามันเป็นคำแย่ๆแต่ว่ามันอยู่ในเลขนี้ไหมก็จะใช้คำเพี้ยนนะ วันก่อนผมไม่เจอเลย ที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนไปว่าเลข9เนี่ยบางคนก็มองเป็นวิปริตอะไรเงี้ย สำหรับผมวิปริตก็คือมันไม่เหมือนปกติ คำว่าไม่เหมือนปกติไม่จำเป็นว่าต้อง แต่ในมุมผมคำว่า ไม่เหมือนปกติก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นเรื่องเลวร้าย เหมือนคนใส่รองเท้า สองข้างอ่ะคนละสีอย่างเงี้ย นึกออกไหมแต่เป็นรุ่นเดียวกันเลยแค่คนละสีให้มันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหม มันจะเป็นมุมบวกก็ได้มันไม่ใช่แบบมุมลบอย่างเดียวเพราะนั้นความคิดของคนเรื่องนี้ต่างเพื่อให้ไปได้ ต่างแปลกเพื่อให้สิ่งที่เขาคิดว่า ถ้าเป็นสิ่งนี้ถ้าคนทำซ้ำๆคนอื่นมันอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ลองทำที่มันดูแนวทางใหม่ นะครับ9เนี่ยเป็นหนึ่งในเลขที่ผมมองว่าเป็นเลขที่ประสบความสำเร็จ มีอยู่3เลขที่ผมมองว่า ทำให้คนประสบความสำเร็จหรือว่าแนวทางไปสู่ความสำเร็จ ก็คือมี1มี5แล้วก็มี9นี่แหละ1คือทำก่อน ไม่รู้ละ ดีไม่ดีไม่รู้แต่ทำก่อน เริ่มก่อนไม่มีใครตามอยู่แล้วนะครับ นำ ก็เรียกว่า the first นะครับคนที่2ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดก็คือเลข5คือไม่ต้องแบบขนาดที่แบบตึงมากคือพิจารณาสิ่งต่างๆให้มันลงตัวที่สุดดูดีที่สุดดูมีความมั่นใจที่สุด ทำจนแบบ ให้เป็นที่ยอมรับ เขาเรียกว่า the best ทำให้ดีที่สุด นะครับสุดท้าย นะครับก็คือเลข9ก็คือทำให้มันดูแตกต่าง เขาเรียกว่า the difference นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันดูแตกต่าง เพราะเมื่อความต่างมันสามารถ ดึงความสนใจคนได้ นะ มันก็เลย เป็นที่สนใจของคนในรูปแบบต่างๆแต่ถ้ามีทั้ง3เลขเขาถึงบอกว่าเลข159หรือว่า519อะไรที่เขาสลับไปสลับมามันหมายถึงความสำเร็จนะแต่นี่คือผมแตกความออกมาให้เป็นเชิงที่เราเข้าใจได้ นึกออกไหมเลข9ก็เป็นประมาณนั้นนะครับแล้วตำแหน่งต่อมานะเป็นเลข1ใช่ไหมเป็น1ในเลขของประสบความสำเร็จผมเลยตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า นี่แหละสร้างสรรค์ให้สำเร็จเขามองความต่างให้มันสำเร็จมาก่อนทำไงก็ได้ให้มัน ไอความต่างที่เขาคิดอยู่หรือจินตนาการของเขาทำไงก็ได้ ให้มันทำวิธีไหนก็ได้ให้มันลงตัวให้ที่สุดมีความแน่วแน่เด็ดขาดในสิ่งที่ตัวเองคิด ให้ได้ตลอดนี่คือความสำเร็จของ19แล้วตำแหน่งตอนนั้นถ่ายทอดเป็นเลข6ให้เราก็ทำสิ่งนั้นซ้ำไปเรื่อยๆ619คือทำสิ่งนั้นซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆ คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราซ้อมกีฬาหรือว่าเราซ้อมอ่านหนังสือหรือว่าเราซ้อมเวลาเราไปสอบเราฝึกตัวเองเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาในหัวอยู่เรื่อยว่าเฮ้ย ถ้าอยากจะ ทำข้อสอบได้ต้องอ่านซ้ำไปต้อง ฝึกฝนนะ619คือฝึกฝนซ้ำไปซ้ำมาในเป้าหมายอยู่เรื่อยๆ พอไปเจอเป้าหมายจริงมันก็เลยพลาดยาก นี่คือที่มาของความสำเร็จของ619นะแต่คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า619เนี่ย มันดูจดจ่อมันดูอยากจะทำอยากจะตั้งใจทำ มากๆเนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมอะ619ผมว่าไม่แปลกเลยที่คนคนนี้จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจนะครับ ไม่แปลกเลยแล้วทีเด็ดก็คือพื้นฐานการทำงานเป็นเลข9อีก ทำไงก็ได้ให้สำเร็จ วิธีการไหนก็ได้ที่มันเป็นไปได้อะ ไม่ต้องดีที่สุดไม่ต้องเลิศที่สุดแต่ให้มันดูแบบ ว้าวดูเห็นไหม ได้นี่หว่าคนเลข9ในตำแหน่งทำงานผมบอกเลยว่าคนเลขนี้เน้นความสำเร็จไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นที่1ไม่ได้เน้นว่าต้องดีที่สุดไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบ เต็มร้อยต้องได้ร้อยผมบอกอยู่แล้วผมเคยบอกบ่อยแล้วเวลาเลข9เวลาตกตำแหน่งงานเนี่ยเขาเป็นคนที่เน้นความสำเร็จ แต่ไม่ได้เน้นที่1แล้วก็ไม่ได้เน้นที่แบบมันต้องดู perfect อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่1ก็ต้องเป็นเลข1ตำแหน่งงานหรือว่าเป็นเลข6ที่มันให้ดูดีมากๆทำไงก็ได้ เลข6จะต่างกับเลข1 1เนี่ยมันต้องเป็นคนยังไงก็ต้องให้คนแรกยังไงก็ต้องได้คนแรกเงี้ยแต่ถ้าเป็นเลข6เนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่แบบแตกยอดออกไปว่า ฉันต้องเป็นสไตล์ฉันฉันต้องพึงใจในงานผลงานของฉันคนอื่นจะว่าไงก็ช่างแต่ฉันคิดว่าสิ่งที่มันอยู่ในหัวฉันออกมาต้องดีแต่ถ้าเป็นเลข9เนี่ยไม่จำเป็นว่าสิ่งในหัวต้องออกมาดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องได้ที่1ไม่จำเป็นต้องเพียบพร้อมแต่ ขอให้คนรอบข้างหรือว่าเวลาไปนำเสนองานรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยผ่านเอ้ยผ่านผ่านเมื่อวานผมเจอคลิปหนึ่งเอามายกตัวอย่างให้ฟังก็คือ ทหารเขาพรางตัว คืออาจจะพรางไม่เนียนแต่ ครูฝึกเขาเดินไปเช็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยผ่านผ่านเฮ้ยแล้วมีคนหนึ่งก็ทำดีมากแบบเอ้ยดูไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเดินไปเหยียบอย่างเงี้ย อันนี้คือดีที่สุดแต่คนแรกที่ครูฝึกเจอเนี่ย โอเคโอเคไอ้ได้ได้ได้ผ่านนั่นคือเลข9นึกภาพออกไหม ถ้ามองผ่านๆอาจจะไม่ perfect แต่เฮ้ยใช้ได้ ผลงานใช้ได้ พัฒนาต่อไปอีกนิดก็นั้นสำเร็จแล้วแต่คนเลข9คือเขาเน้นว่า เนี่ย 80% เต็มร้อยก็คือผ่านเหมือนกันก็เกรด4เหมือนกัน85เต็มร้อยก็คือผ่านก็ดีประสิทธิภาพก็ 80% บวกเหมือนกัน นี่คือความเป็นเลข9เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้9619คือมุ่งหวังตั้งใจคาดหวังอะไรไว้มักจะทำให้สำเร็จอยู่ เสมอๆสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมานี่ความสำเร็จครับชีวิตไปได้ต่อเรื่อยๆ ไม่ค่อยตันคนเลขเนี้ยนะครับแต่แน่นอนว่าทั้ง3เลขนะทั้ง1ทั้ง9ทั้ง6เนี่ยมันมีความเป็นตัวเองสูงเขาไม่ค่อยมองตามคนอื่นนะ เขาจะหาวิธีการของเขาเองทำของเขาเองทำให้เวลาที่เราอยู่ใกล้คนพวกนี้จะมีความรู้สึกแบบ ทำไม ชอบแบบคิดเข้าข้างตัวเองเหลือเกินอะไรเงี้ย แต่มันคือวิธีของเขาไงเขารู้สึกว่าเขาสะดวกแบบนั้นเขาจะทำแบบนั้นให้ได้ เพราะนั้นก็หัวแข็งไกลๆอยู่นะคนเลขเนี้ยหัวแข็งไกลๆอาจจะไม่ค่อยตามใครนะครับ นี่คือข้อเด่นข้อด้อยนะครับสำหรับด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับ ขอเรื่องแรกก่อนเรื่องของการเงินก่อนแล้วกัน เขาหาได้เรื่อยๆนะมี69คนอื่นจะบอกว่าเงินรั่วแน่นอนแต่นี่69ไม่ได้อยู่ท้ายไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> สำหรับผม คือถ้าเป็นเรื่องหาเงินเขาหาเก่ง เต็ม10ผมให้9เลยกลุ่มเนี้ย6 9619เนี่ยเต็ม10ผมให้9เลยแม้จะมีเลข6เลขเดียวก็ตามแต่ว่าเนื่องจากว่ามีเลข9เป็นเลขทางออกไง ยังไงก็ต้องหาทางหามาให้ได้ นะครับแต่เรื่องบริหารจัดการ ก็ต้องถึงจะมี6 1นะก็ไม่ใช่ว่าจะหาจัดการดีคือเขาจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ ให้มันคุ้มค่า มี10บาทก็10บาทก็ใช้อ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมแต่ว่าไอ้10บาทที่ใช้ไปเนี่ยสมมุตินะ10บาทใช้ไปมันคุ้มอ่ะว่าซื้อของได้มาหรือว่า ของกินอะไรที่กินมันรู้สึกว่าพอใจอ่ะ เขาเลยเป็นคนที่แบบ ประเภทหามาใช้ไปแล้วกันนะครับก็คือแต่ว่าถามว่าหาจนสุรุ่ยใช้จนสุรุ่ยสุร่ายใช้จนหมดแบบใช้เกินตัวอะไรไหมไม่ขนาดนั้นนะครับภาพรวมเต็ม10ผมให้8กลุ่มเนี้ย นะครับเต็ม10ผมให้8เรื่องของการเงินทั้งการบริหารจัดการแล้วก็การหานะครับ คือถ้าเป็นประเภทแบบหามาใช้ไปอ่ะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับหามาเพื่อใช้ พอหมดก็ไปหาใหม่อะไรเงี้ยกลุ่มนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าคุณจะคิดว่าต้องเก็บเงินเก่ง มากๆอะไรเงี้ยไม่เด่นขนาดนั้นนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องการเงินส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องเสริมเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ พิจารณาให้มันดีที่สุดนะถ้าเขามุ่งหวังตั้งใจว่าอยากจะคบใครอยากจะมีคู่อยากอะไรเขาก็มีจนได้แหละหรือว่าเขาก็เจอคนนั้นจนได้แหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บแล้วจะแบบเอ้ยชอบปั๊บเลยไม่ใช่ขนาดนั้น เขาต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนระดับหนึ่งแล้วคนที่มีความมั่นใจแบบเลข1เลข6เลข9นะมันก็ต้องแบบนั่นแหละมันอาจจะยากนิดนึงมันอาจจะนานนิดนึงแต่ถ้านานแล้วเจอคนที่ใช่ก็จบครับก็อยู่ได้ยาวๆเช่นเดียวกัน อ่ะก็ลองพิจารณาดูว่าสไตล์ ความรักแบบนี้ชอบไหมนะครับอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยหรือถ้าต้องการคำตอบอะไรที่มันเพิ่มเติมอยากจะแตกความไปมากกว่านี้ก็ สอบถามเข้ามาได้ทางข้อความด้านล่างนะครับสามารถทิ้งข้อความไว้ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ